เสร็จแล้วหนูทำเองนะ
แล้วก็ใส่รสดีหนึ่งช้อน
เอามาให้หนูละ
อืม อ่าค่ะ อ่าก็คนให้เข้ากันอีกเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็
น้ำปลา
ใส่ซอสนิดหน่อย
ซอสนิดหน่อยหนูทำเองนะ
แล้วพ่อใส่ให้ค่ะ อ่ะหนูจับ
นิดหน่อยนิดหน่อยพอแล้ว
พอแล้วค่ะซอสหอยนางรมนิดหน่อยแล้วก็ต่อไปก็
ต่อไป
ซอสซีอิ๊วค่ะ
ซีอิ๊ว ให้หนูทำเอง
ได้ค่ะนิดหน่อยนะคะ
พอแล้วค่ะ
อีกนิดหนึ่ง
ตัวนี้พอแล้วค่ะ
อ่าต่อไปก็ เสร็จ
ว่าที่หลักค่ะโดนสกิป
เสร็จแล้วก็เอาข้าวเข้าไมโครเวฟค่ะ
อะไรเนี่ย
ใส่น้ำเปล่าใส่น้ำเปล่าทีนี้ก็ใส่น้ำเปล่านะคะ
อื
หนึ่งถ้วย
ม
แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง
ใส่อีกซีอิ๊วอีกไหมอ่ะ
แล้วก็ใส่ไมโครเวฟค่ะเปิดฝาเลยค่ะ ตั้งไฟปานกลางนะครับ บิดเจ็ดนาทีค่ะ
ไหนอะ
นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ บิดอีกทางนะลูกอ่านั่นแหละบิด ดูนะครับ เดี๋ยวสุกแล้วเราเข้ามาดูอีกครั้งนะครับ